ครับ มาต่อกัน EP สองเลยครับคลิปสองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประกอบนะครับ นี่นะครับอะไหล่ของเราซื้อมาแล้วนะครับ ส่วนชิ้นส่วนเราก็ล้างไว้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ นี่นะครับหน้าตาโอริงนะครับนะครับ มันจะแยกกันได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไอของเดิมมันที่มันจะสึกตรงนี้นะครับ นี่ของใหม่นะครับ นี่ครับเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ของใหม่นะครับ ส่วนนี้ของเก่าที่เราถอดออกนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ตรงที่มันรั่วนะครับ ส่วนนี้ของใหม่นะครับนี่ครับ เทียบกันนี่เห็นจ่าๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะใส่โอลิงเข้าก่อนเลยนะครับเมื่อเอาปุ๊กจาระบีมาให้นะ
นี่นะครับ
อู้นะ
เวลาใส่นะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้จาระบีทาช่วยนะครับ มันใส่ง่ายขึ้นนะครับ
นี่นะครับ ทาจาระบีแล้วครับ
นี่นะครับ เราจะใช้ซีลเก่านะครับ ในการช่วยตีลงนะครับ ค้อนนะครับ โอ้
เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เอาจระบีทาครับ
ตัวนี้เราใส่นี่ เหมือนเดิม กินเดิม
ใช้ชิ้นเดิมเพื่อตอกเข้าไปครับ เสร็จแล้วครับ ถึงเวลาประกอบครับ
อย่าลืม เช็คดูด้วยนะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ ก็ จับใส่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยกเสื้อเผาตรงนี้ สวมลงครับ ลงแก้ว เติมน้ำมันซุปมายังไง นี่นะครับ ก็ ประกอบกันต่อเลยครับ ตอกตัวนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ เราจะเอาด้านไหนลงก็ได้นะครับนะครับ
ที่กำลังจะเต็ม
น็อตตัวนี้จะไม่มีแหวนนะครับ ก็คือจะใส่ไปได้เลยนะครับ มาอีกแล้ว เดี๋ยวขี้จะเต็ม เดี๋ยวขี้จะเต็ม
เสร็จเรียบร้อยครับ
นี่นะครับ มีแค่นี้ครับง่ายๆครับ ก็ อย่าลืมนะครับเนี่ยครับ นะครับมาดูใกล้ๆครับเนี่ย อย่าลืมตอก ล็อกไทไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน็อตจะคลายนะ นี่เลยนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยครับของการประกอบเสื้อเพลานะครับลูกปืนนะครับ เหมือนเดิมครับเคาะเอาครับ เราไม่มีแท่นอัดนะครับ นี่เลยครับ ช่างบ้านๆนะครับวิธีง่ายๆนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดหน้านี้ ขูดกาวออกดีๆก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปยกใส่รถกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามต่อเลยครับ
นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับทากาวครับ หลังจากขูดเสร็จแล้วครับก่อนประกอบครับ
อย่าลืมนะครับนี่ครับ ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวกาวหมดหลอดครับ ทาเยอะๆครับ บาทนะครับ หรือจะซื้อกาวดำหลอดละร้อยก็ได้นะครับมาทา ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้นี่นะครับ เกี๊ยว โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรา ยกใส่กันเลยนะครับ
นี่ครับ ถึงขั้นตอนยกใส่แล้วครับ ก็จะยากๆนิดนึงครับเพราะมันหนักครับ นี่ครับ
ก็ นะ โยกเลยนะครับ
นี่หมุนให้เครื่องมันหมุนไปว่าของครบ
เข้าแล้ว
ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
โอเคครับ ก็ ใส่น้ำกันเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปครับใส่น็อตขันน็อตครับ นี่ครับขันน็อตครับเริ่มขันเลยครับ
เห็นหน้าฟัง จากนั้นเราจะใช้มือขันนะ เราจะ น้ำหนัก ความตึงของน็อตได้ ดีกว่า โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการประกอบซีลนะครับ ก็ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราก็จะประกอบต่อกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการ ประกอบซีลของเรานะครับ นี่เลยนะครับอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ทำเองได้ที่บ้านง่ายๆเลยนะครับ สำหรับงานเปลี่ยนอะไหล่นะ นี่นะครับของเดิมนะครับ ก็โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ นี่เลยนะครับ จากกันไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ